โอเค สบายทุกคน อ่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเดียวกันเช่นเคย เอ่อ จากอ่าคลิปที่แล้วหรือว่าเมื่อวานนี่ได้เอ่ออธิบายเกี่ยวกับการ break out อิหยังไปละ ทุกคนก็น่าจะบ่หลายก็น้อยนี่แหละ น่าจะเอ่อเอาไปแบบประยุกต์ใช้กับตัวเองได้หยังประมาณนี้ เออ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคิวของคลิปที่เอ่อการกลับตัวของกราฟเนาะทุกคน อ่ะ ซึ่งก็จะมายกตัวอย่างที่มันเป็นเอ่อแนวรับก่อนแล้วจึงไปแนวต้าน โอเคทุกคน เอ่อการเทรดแบบการกลับตัวนี่ค่อนข้างว่า ถ้าไผถนัดก็ว่าง่ายนั่นแหละ คือตามตามความถนัดของไผของมันเลย เออ มันบ่มีคือการเทรดกลับตัว มันบ่มีหยังที่ซับซ้อนหลาย ก็คือ อ่า โอเค
บ้านแอวมันอ่ะทีนี้
ก็คือ อ่าสลีเคยบอกไปแล้วว่า โซนราคาได้ อ่า โซนราคา โซนราคาได้ที่มันสามารถที่จะส่งกราฟอิหยังหั้นนะส่งกราฟลงหรือว่าส่งกราฟขึ้น โดยที่เอ่อด้วยความที่มันมีนัยสำคัญอะอันนั้นน่ะคือแนวรับ โอเค คือก่อนหน้านี้ อ่า
เบิ่งดูมีห้อยตีนห้อยหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยโอเค คือก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้ว อ่าเป็นเทรนขาลงอยู่แล้ว
บ่มีเด้อ
มันมันมันย่อตัวเออมันมันทุบลงมาอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อมันเคลื่อนที่เอ่อมาฮอดราคาเนี่ยโซนเนี่ยเออแห่งซื้อได้ได้มีการซื้อขึ้น หมายความว่าคนในตลาดอะเริ่มเบิ่งแล้วว่าเออเนี่ยโซนราคาเนี่ยฮอดอยู่บนหน้าราคานี้นี่ เป็นราคาที่ถูกแล้ว ซื้อแล้วได้กำไรแล้วอิหยังประมาณนี้เออ คนก็เลยแห่กันแห่กันซื้ออาจซื้อขึ้น เมื่อมีความต้องการซื้อหลายขึ้น มันมันก็เออ มันก็ส่งอ่าผลต่อกราฟ แล้วมันเฮ็ดให้กราฟนี่มันก็ปรับตัวขึ้น ไปในระดับหนึ่งเลย ค่อนข้างว่าสูงเลยก็ว่าได้ เอาแล้วทีนี้กราฟกราฟมันอ่าจากมันจากตัวที่มันเป็นเทรนเออมันก็ sideway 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 ปั้งมันลงมาเนี่ย มันก็ลงมาเนี่ยมันก็ลงมาตามโครงสร้างของราคาของมันนั่นแหละเออ ปั้งลงมาปุ๊บอะถามว่าถามว่าเอ่อมันลงมาปุ๊บลงมาด้วยความแรงอ่าป่านนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะทะลุลงไปบ่
ยังยังสิ้นอยู่พี่สิ้น
คือคือก่อนหน้านี้สมมุติว่าเราบ่ได้เห็นกราฟอยู่นี้อะเราจะคิดว่าเฮ้ยลงมาแรงขนาดนี้มันจะทะลุลงบ่แล้วมันจะต่ำลงขึ้นบ่อิหยังประมาณนี้เออ คือการที่เราจะเทรดอ่าเทรดหรือว่าเราหาจังหวะในการเข้าอยู่ที่บริเวณแนวรับแนวต้านน่ะสิ่งที่ควรเฮ็ดก็คือ สิ่งแรกเลยก็คือบ่ต้องฟ้าวเฮ็ดอิหยังเทื่อหมายความว่าเมื่อกราฟอ่ เมื่อกราฟเคลื่อนที่มาฮอดบริเวณนี้ ใกล้ๆมันใกล้ๆที่มันจะฮอดอ่าบริเวณที่มันเป็นแนวรับอิหยังหั้นนะ อย่าฟ้าวเฮ็ดอิหยังเทื่อให้ท่าเบิ่งก่อนว่ามันสิเกิดมีปฏิกิริยาแบบใดหรือว่ากราฟมันสิมี เอฟเฟกต์แบบใดอิหยังเกิดขึ้นหั้นนะเออ ซึ่ง
ตายแล้วยังตัวหนึ่ง
เฮาท่าเบิ่งสัญญาณ confirm เว้ยคือคือถ้าสัญญาณ confirm ก็คือแท่งเทียน โอเค แท่งเทียนนั่นแหละ
ซุปเปอร์ตาลานะ
ซึ่งว่าอ่า ในจังหวะนี้ แห่งซื้อนั้นได้เข้ามา อ่าได้เข้ามาที่ บริเวณแนวรับอีก นั่นหมายความว่าแนวรับนั้นทำงานอีกครั้ง
โอ้มันเจ็บแล้วซิน
ประมาณนี้ คนในตลาด คนในตลาดในปัจจุเอ่อในในจังหวะนี้นั้นเขายังคิดว่าโซนราคานี้ยังเป็นโซนราคาที่ถูกแล้วเป็นราคาที่ซื้อแล้วได้กำไรเพราะว่าคนก่อนหน้านี้ ที่เขาซื้ออยู่นี้แล้วเขาขายอยู่นี่นั้นได้กำไรแล้ว เออ
ยิงมัน
แล้ว คนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อัน เอ่ออีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาเบิ่งอยู่นี้อ่ะเขาบ่ได้ซื้ออยู่นี้ เขาเล็งว่าจะซื้ออยู่นี้แล้วแต่ว่าเขายังบ่ได้ซื้ออยู่นี้เทื่อ
มันอยู่ในนะ
เมื่อเขาบ่ได้ซื้อแต่กราฟนั้นมีการ
นี่
ปรับตัวขึ้นไปแบบนี้
สวย
เมื่อกราฟเคลื่อนที่มาฮอดอยู่ที่บริเวณแนวรับอีกครั้ง
โอเคสวย
คนเอ่อกลุ่มคนที่บ่ได้ซื้ออยู่นี้ แต่ว่าลังเลที่จะซื้อนี้แต่บ่ได้ซื้ออยู่นี้
นี่อยู่ที่รถอยู่ลืมมันนะ
แต่กราฟมีการปรับตัวขึ้น ก็อาจจะมาซื้อในบริเวณที่มันอ่ากลับมาฮอดอยู่ที่บริเวณแนวรับอีกครั้งก็เป็นได้
นี่อยู่รถอยู่ลืมมันนะ
เพราะว่าเขาเบิ่งอยู่อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่า ในอดีตว่าเออเฮ้ยเขาขายแล้วแม่งได้กำไรเออเขาซื้อแล้วเขาไปขายเออเขาซื้อแล้วแม่งราคาขึ้นแล้วเขาได้ขายได้กำไรอิหยังประมาณนี้
อยู่นี่อยู่นี่
เขาก็เลยอ่า มีความยาก ซึ่งมันส่งผลต่อจิตวิทยา นั่นหมายความว่าโซนราคานี้มันส่งผลต่อจิตวิทยาแล้ว ก็คือแนวรับนั่นแหละเออเป็นโซนราคาที่มีนัยสำคัญ แล้วคนอ่าคนกลุ่มหนึ่งก็เนี่ยเขาก็มาซื้ออยู่นี้อีกเทื่อนึง ซึ่ง แล้วเราจะรู้ได้จั่งใดว่ามันจะกลับตัวขึ้นแท้ๆ
สี่ร้อยโอ้
เราก็ต้องเบิ่งจากอ่า
กูซื้อตัวสี่ร้อยหัน
จากจากแหงแหงขายของมัน
ตัวหกร้อยมันซื้อแล้วมันได้ปืนพร้อมซื้อ
แหงขายแหงซื้อของมันนั่นเอง เราก็ต้องเบิ่งแท่งเทียนไปพร้อม ซึ่งว่า คือ
มันได้ปืนได้เหรียญพร้อมซื้อตัวนั้นนะ
คืออ่า เราก็ต้องเบิ่งเทรนด์ก่อนนั่นแหละ เออ แต่ว่าถ้าเราเทรดใน sideway อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายนิดนึงประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะเราเราจะมาเฉพาะเอ่อเฉพาะเกี่ยวกับการเทรดแบบนี้ก่อน ก็คือการเทรดแบบ การกลับตัวเฉพาะการกลับตัว อืม
ซุบบ่ซุบว่าเท่าอันนี้
ซึ่งตอนนี้ กราฟ อ่าในในตัวอย่างนี้นี่มันมีการกลับตัวขึ้นแท้ๆ
ตายอีก
แล้วเราจะรู้ได้จั่งใดแล้วว่ามันจะกลับตัวขึ้นแท้ๆบะสมมุติว่าอันนี้เราบ่เห็นอยู่นี้ สมมุติเราบ่เห็นอยู่นี้ ก็คือถ้าแท่งเทียน confirm ถ้ามันเกิดขึ้นก็ว่ามันจะขึ้นขึ้นหรือบ่ลง
โอ้ยืนดีๆหมดแล้วนะ
ขึ้นหรือว่าลง อ่า ประมาณนี้ เราต้องสังเกตแหงแหงซื้อแหงขาย อ่า ในแท่งเทียนประมาณนี้ เรามาสังเกตกันเลย โอเค ขออนุญาตลึบเส้นเส้นเทรนไลน์เออเส้นเอ่อแนวแนวตั้งก่อนนะเพื่อที่จะซูมเข้าไปเพราะว่า นั่นแหละในบีเอ็กซ์มันซูมแล้วมันจะเนี่ยอันนี้บ่แม่นแอปตัวไอ้นี้ของมันแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ยเออ
คือบ่เปิดอันนั้นน่ะ บ่รอดละ
เออนี่โอเคโอเคประมาณนี้ก็ได้ปะเออได้อยู่ได้อยู่โอเค ก็คือสังเกตเห็นบ่ คือมันเริ่มมีสัญญาณซื้อตั้งแต่อยู่นี้แล้ว
บอกอยู่สิบปลาย
ตั้งแต่แท่งนี้ เป็นอย่างจึงว่าว่ามันเริ่มมีสัญญาณซื้อแล้วเพราะว่า เอ่อแท่งก่อนนะเอ่อราคาก่อนนะมันมีการ ปรับตัวลงฮอดพีแต่ว่าแห่งซื้อนั้น ตึบขึ้นไปแห่งซื้อนั้นเริ่มสนใจ เพราะว่ามันมาฮอดอยู่ที่บริเวณที่มันเป็นแนวรับแล้ว เออ
อาจสิเป็นแนวเด้อ
แล้วมันก็มีการ ปรับ reject ขึ้นไปน้อยนึง
ตอนนี้บ่เต็มจักเทื่อเว้ย
ถามว่าในจังหวะนี้ sell ได้เออ buy ได้บ่ ก็ยังถ้าว่า buy ได้บ่อ่าได้แต่ว่ายังบ่ปลอดภัย หมายความว่ายังบ่ได้ราคาที่ปลอดภัยยังประมาณนี้ อ่าเราก็ต้องท่าต่อไปซึ่งแท่งต่อมาเป็นแท่งสีเขียวน้อยๆแบบนี้ ก็ยังบ่ confirm เทื่อว่ามันจะขึ้นต่อบ่หรือว่ามันจะลงต่อเพราะว่าแฮงขายมันก็บ่ได้ชัดเจนว่ามันจะลงแฮงซื้อมันก็ยังบ่ได้แฮงหยังขนาดนั้นนั่นหมายความว่า เป็นจังหวะที่ กราฟมีการชะลอตัวแล้วเป็นจังหวะที่ สะสมแฮงน้อยนึงแล้วค่อยขึ้นหรือจะลง มันยังบ่ได้ตัดสินใจว่ามันจะขึ้นหรือจะลงแล้วเราเบิ่งแท่งตัวนี้แท่เออแท่งตัวนี้ มันก็ยังลงมาได้อยู่มันยังลงมาได้อยู่แต่ว่ามันยังบ่ผ่านแนวรับแนวต้าน บ่แม่นแนวต้านดิเออมันยังบ่ผ่านแนวรับมันยังบ่เบรกมันยังบ่เบรกลงมาเทื่อ มันกำลังลังเลอยู่ซึ่ง แท่งตัวนี้ แท่งน้อยๆตัวนี้ แท่งตัวนี้ มันเริ่มบ่งบอกอ่าแฮงซื้อมันเริ่มเข้ามาแล้วมันเริ่มแจ้งขึ้นอ่ะหมายความว่าแฮงซื้อที่เข้ามานั้นเริ่มชัดเจนขึ้น
เออ
เออประมาณนี้ ซึ่งมันก็พอดีมาต่ำอยู่เส้น แนวแนวรับที่เราตีไว้เมื่อกี้นี้ ก่อนหน้านี้มันมันมีการลงมา
ตอนนี้เอา
มีการลงมาแต่ถึก reject อ่า มันลงมาได้น้อยนึงพอดีต่ำเส้นแล้วมันขึ้นไปเลย reject ทำงานเลยก็คือแฮงซื้อมันเริ่มทำงานเลยแนวรับมันเริ่มทำงานปั๊บมันก็มี reject ขึ้นไปซึ่งถ้าเราเบิ่งในแท่งเทียนตัวนี้ เราเบิ่งเฉพาะแท่งเทียนแฮงซื้อแฮงขายเฉพาะแท่งเทียนเราจะเบิ่งได้ว่าแฮงซื้อนั้นชนะแฮงขายไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าย้อนหยังเพราะว่า ราคา ราคาปิดของแท่งตัวนี้ ราคาปิดของแท่งตัวนี้นั้นสามารถที่จะปิดอยู่ที่บริเวณที่มันราคาสูงสุดของแท่งตัวนี้ได้เลย ใกล้ๆกันเลย นั่นหมายความว่าเออแฮงซื้อแม่งเริ่มมาแล้วนะเออแต่ว่า ถ้าว่ายังไผยังบ่มั่นใจอ่ะเขายังบ่ buy เท่าก็ได้แต่ถ้าไผแบบลุยๆอ่ะบ่ได้แบบนู่นนี่นั่นอีหยังอะนะบ่ได้เน้นอีหยังขนาดนั้นก็ buy ได้เลยก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะมาแล้วแฮงซื้อเริ่มจะมาแล้วประมาณนี้เออ แล้วแทงตัวมา นี่ มันสร้างแนวรับใหม่แล้ว ในกรณีนี้ คือก่อนหน้านี้มันเริ่มมันเริ่มมีเอฟเฟกต์ตั้งแต่อยู่แทงตัวนี้ลงมา เอ่อมันเริ่มมันเริ่มมีมันมันเริ่มมีแหงซื้อตั้งแต่แท่งตัวแดงนี้ตัวแดงตัวนี้ละ มันเริ่มมีแหงซื้อ อยู่นี่มาอีกจังหวะหนึ่ง แล้วเนี่ย อันนี้จังหวะที่สองเอออันนี้จังหวะที่สามแล้ว อันนี้คือจังหวะที่สี่ ซึ่งแหงซื้อเข้ามาเนี่ยเข้ามาเท่านี้มันเป็นอ่าจังหวะที่สี่แล้วบวกกับที่มันติดอยู่ที่บริเวณแนวรับ ซึ่งมันสามารถจะส่งกราฟขึ้นไปได้ เพราะว่า เออเนี่ยมันต่ำแนวรับ ต่ำแนวรับ ต่ำแนวรับปุ๊บมันก็ขึ้นไปเลย ต่ำโซนที่มัน เอ่อในอดีตนั้นมีคนเคยซื้อขึ้นไป เมื่อมาฮอดอยู่ที่บริเวณแนวรับนี้อีกครั้ง กลุ่มคนเหล่านี้ อาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาซื้อเราได้กำไรว่ะ เออเพราะว่าคนเอ่อกลุ่มคนก่อนหน้าเขาซื้อแล้วแม่งปรับตัวขึ้นไปเลยเขาได้เขาซื้อในราคาที่ถูกแล้วเขาไปได้ขายในราคาที่แพงก่อนหน้านี้ ซึ่งกลับมาอีกครั้งอ่ะคนพวกนี้ก็ อาจจะมีความต้องการที่อยากซื้อขึ้นไปอ่าเมื่อมีความต้องการอยากซื้อขึ้นไป มันก็ตรงตามนิยามของแนวรับว่า
อยู่ลุ่มพุ่นนะ
อ่าโซนใดที่มีอ่า
เฮือนล่างติดนี่ซื่อนะ
โซนได้โซนราคาได้หรือว่าณราคาใดที่มีแห่งซื้อเข้ามาแล้ว
ตัวหนึ่ง หืมลาบหนึ่ง
สามารถที่จะ อ่าปรับตัวขึ้น สูงๆแล้วนะเออหรือว่าแห่งซื้อที่เข้ามาเป็นจำนวนหลายอาจจะเอื้นมาเป็นแนวรับแม่นบ่เออนั่นแหละมันก็ตรงกันไงเมื่อมันตรงกันปั๊บ แล้วมันอ่า ในอดีตครั้งก่อนที่มันเป็นแนวรับ กับครั้งนี้มันอยู่อ่ามันเป็นโซนเดียวกันเลย ซึ่ง เขาเบิ่งจากแท่งเทียนแล้ว
ลงตอนใต้ว่าตัวหนึ่งอะ
เขาเบิ่งจากแท่งเทียนแล้วเขาเบิ่งเขาเบิ่งวิเคราะห์แล้วว่าเออแห่งซื้อมาแล้วเขาสามารถที่จะ
เห็นตัวหนึ่งนะบ่เห็น
buy ในออเดอร์นี้ได้เลย เขาสามารถที่จะ buy ได้เลยเพราะว่ามันแห่งซื้อมันมาแล้ว เออประมาณนี้ สรุปอีกทีนึงก็คือ ก่อนที่เขาจะ buy หรือว่าจะ sell ในเอ่อจังหวะที่มัน ติดแนวรับ ประมาณติดแนวเอ่อเขาจะ buy ในเอ่อจังหวะที่มันจะกลับตัวขึ้นนั่นนะเขาต้องเบิ่งเขาต้องเบิ่งแห่งแห่งซื้อและแห่งขายเป็นพิเศษเลยเพราะว่า
อ๋อมาทางพุ่น
ถ้าว่าเออมันลงมาแบบเนี้ยมันลงแบบเนี้ยเนี่ยมันมันมันแห่งซื้อเริ่มเข้าแทรกเข้าแทรกแบบเนี้ยมันมันจะบ่ตึบตึบมันจะบ่ปังบาดเดียวแต่มันจะค่อยๆมา ค่อยเข้าค่อยเข้าแล้วก็ค่อยเข้าแล้วมันค่อยๆขึ้นไปแบบนี้มันบ่ปังอย่างนี้ ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้
ถอยมาถอยมา
เราก็ต้องท้า confirm อย่างประมาณนี้เราต้องท้าว่าเออแห่งแห่งซื้อมันเข้าแท้ๆหรือบ่เราแล้วก็ค่อยตามมันขึ้นไป อย่างประมาณนี้โอเค ซึ่งว่าอ่ามันจะบวกกับแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญเอ่อซึ่งว่าเอ่อแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญหรือว่าแท่งเทียนที่ อ่าส่งแท่งเทียนที่แบบมีนัยสำคัญอีหยังอะนะเดี๋ยวจะ
อยู่ตู้อยู่ตู้
ฝากไว้ part หน้าหรือว่าอ่าคลิปคลิปหน้าเพราะว่า คลิปนี้มาสอนวิธีอันนี้ก่อนโอเค อันนี้คือเป็นกรณีหรือว่าตัวอย่างที่มันอยู่ที่บริเวณแนวรับ เดี๋ยวจะไปซอกตัวอ่าตัวอย่างที่มันเป็นแนวต้านให้เบิ่ง โอเคบัดนี้คือแบบจังหวะการกลับตัวที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณแนวต้านเนาะทุกคนอ่ะโอเคมาอ่ามาเริ่มกันเลย โอเค อ่าโอเคก่อนอื่นอ่ะอ่า ก็คือเราก็รู้แล้วว่าเออเนี่ย กราฟอะ ถ้าว่า โซนราคาใดหรือว่าหน้าราคาใดที่มีแรงส่ง เฮ็ดให้มีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงอะเออเราจะเอิ้นว่าแนวรับแนวต้านแม่นบ่ทุกคนอ่ะโอเคซึ่งในกรณีนี้อ่าคุณว่าเออเนี่ยกราฟมีการปรับตัวขึ้นแต่ว่า พออยู่ที่โซนราคานี้นั้น อ่า เฮ็ดให้อ่าโซนราคานี้เนี่ย ส่งผลต่อบ่แม่นติอ่า เฮ็ดให้อ่าคนในตลาดอะเออเบิ่งในโซนโซนราคาเนี่ยเป็นโซนราคาที่ค่อนข้างว่าขายแล้วได้กำไรอิหยังประมาณนี้อ่าโอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะอ่า ซึ่งว่าอ่า โอเคเมื่อเรารู้แล้วว่าเอออันเนี้ยเฮ้ยมันแนวต้านนะเพราะว่ามันส่งกราฟลงมาขนาดนี้แล้วอีกอย่าง อ่าแรงที่มันเทลงมาน่ะเป็นแท่งเทียนที่โอ้ย ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ค่อนข้างที่มี volume โคตรดีเลย โอเค <coughs> เรารู้แล้วว่าเออเนี่ยอันนี้คือแนวต้านอ่าอันนี้คือโซนราคาที่มีนัยสำคัญแล้ว แล้วกราฟก็มีการแบบแล่นแบบโอ้ย sideway แบบโอ้โหนะฮะ นี่ แล้วอ่า มันมีการลงแบบนี้แล้วมันก็กลับมาอีกครั้งเมื่อกราฟราคาเคลื่อนที่มาฮอดอยู่ที่บริเวณแนวต้านอีกครั้งซึ่งมันก็อ่าคือกันกับที่เรา เคยเว้ากันไปในอ่าตัวอย่างที่มันเป็นแนวรับนะทุกคนอ่ะโอเค เมื่อกราฟเคลื่อนที่ อ่ามาอยู่ใกล้บริเวณแนวรับหรือแนวต้านอิหยังต่างๆเราจะรอท่าเบิ่งก่อนว่า มันจะเกิดอ่า breakout หรือว่ากลับตัวหรือว่าแบบ fall break อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจะท่าเบิ่งก่อนอืม เพื่อว่า เราได้ตัดความเป็นไปได้ของการที่มันจะแล่นขึ้นหรือว่าแล่นลงอิหยังประมาณนี้โอเค เมื่ออ่าแบบ โอเคซูมเบิ่งเข้ามาทุกคนอ่าโอเค เมื่ออ่าเราเห็นแล้วว่าแท่งเทียนมันมีการ อ่าปรับตัวขึ้นในในลักษณะนี้เราเบิ่งแล้วว่าเออแรงขายที่อ่าเออแรงซื้อที่ซื้อซื้อขึ้นไปนี่ ถึงว่ามันจะอยู่ใกล้บริเวณแนวต้านแล้วก็ตามแต่ว่าแรงขายที่จะเข้ามานั้นน่ะค่อนข้างที่จะ ก็ยังบ่ได้แบบมันแบบว่าแรงขายที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ยังบ่ได้อิหยังขนาดนั้นเทื่อแม่นบ่ทุกคนอ่ะ แล้วเราที่จะได้แล้วว่าเออแล้วเราจะรู้ได้จั่งใดแล้วว่าเออเฮ้ยแรงขายแม่งจะเข้าตอนใด แล้วอ่า มันจะเทลงตอนใดนะซึ่งอันนี้เราก็ต้องท่าอ่าสัญญาณ confirm ว่าสัญญาณแบบ คลิกเลยนะเออเราก็ต้องท่าอ่ารอต่อไปอืม ซึ่ง อ่าแท่งตัวเนี้ยเนี่ยเห็นบ่แท่งตัวนี้สีเขียวตัวนี้ ตัวนี้ทุกคนอ่ะมันมันขึ้นไปต่ำแล้วแต่ว่ามันมี reject ลงมาน้อยนึงอ่าลงมาน้อยนึงซึ่งว่าถ้าเราเจอในงานหน้างานตัวจริงอ่ะถ้าถามว่า sell ได้บ่ก็คือถ้าเอาตามความจริงเอาเอาตามแท่งเทียนหรือว่าแหงซื้อแหงขายเข้ามานะเอาตามความจริงเลย ตามหน้างานแสดงว่า <coughs> แหงขายที่จะเข้ามานะค่อนข้างว่าน้อยเลย เพราะว่า reject บ่ได้หลายขนาดนั้น อีกอย่างแท่งเทียนตัวนี้ แท่งเทียนสีเขียวตัวนี้ ราคาปิดของมันนะอยู่ใกล้กับราคาสูงสุดของมันเลย ซึ่งมันบ่งบอกถึงแหงซื้อที่มีความแข็งแกร่งกว่าแหงขายนั่นเองเป็นบ่ทุกคน แต่ว่านั่นแหละ มันก็มีแท่งสีแดงน้อยตัวนี้ขึ้นมาอีกถามว่า sell ได้หรือบ่ยังบ่ได้คือกัน เพราะว่ามันมันยังน้อยอ่ะคือคือมันบ่ได้แสดงถึงอารมณ์หรือว่าความกระตือรือร้นของมันแบบ the best อหย่างหั้นนะเออ มันยังบ่ได้แบบสู่ power ของมันเถื่อประมาณนี้เราก็ต้องท้ารอรอท้าต่อไป ซึ่งเอ่อแท่งตัวนี้เห็นบ่ทุกคน แล้วไล่มาไล่มาทีละแท่งไล่มาทีละแท่งอ่ะเราจะแกะเรามาแกะกันเลยอ่ะโอเคไล่มาทีละแท่งอ่ะคืออันนี้อ่ะคือมันลงมาแล้วเด้คือมันลงมาแล้วแต่ว่าแหงซื้อมันอ่ะมันเกรียนไงเออมันเกรียนแล้วมันตึบขึ้นไปแต่ว่ามันก็ถ้าถามว่าคือมันแปลกเด้ถ้าว่าแปลกอหย่างขนาดนั้นบ่แต่ก็บ่ได้สลีคิดว่าบ่ได้แปลกหยังขนาดนั้นเพราะสิ่งที่อ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นไปได้ทุกอย่างอยู่แล้วอืมประมาณนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะเออถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแม่งปล่อยมันไปเลยประมาณนี้แล้วเราจะหาจังหวะในการ sell ได้จะได้ล่ะในจังหวะเนี่ยเออเราก็ต้องเบิ่งแท่งเทียนนั่นแหละอืมคือถามว่าเออเนี่ยมันเกิดแท่งเทียนยาวๆยาวๆไว้เป็นตัวสีแดงเนี่ยคือที่จริงอ่ะ sell ได้แล้วได้เพราะว่าหนึ่งอ่ะมันสามารถที่จะกลืนกินแบบโหเว้ยเนี่ยแห่งซื้อที่มันเป็นซองแท่งก่อนหน้าได้เลยมันคือสามารถที่จะกลืนกินได้เลยเว้ยเออแต่ว่าแต่ว่ามันบ่งบอกถึงแห่งขายขนาดนี้แล้วเป็นหยังจึงมีแห่งซื้อเข้ามาแบบนี้อ่ะเป็นหยังมันจึงแห่งซื้อขึ้นมาแบบนี้ย้อนว่าอ่าย้อนว่าคือมันมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะเออคือมันสามารถจะเกิดขึ้นได้อ่ะเก็ตบ่ว่าทุกคนคืออันนี้แหละความยากของมันอ่ะอันนี้แหละจึงเขาจึงว่าว่าเออเนี่ยต้องมีประสบการณ์นะจึงไอ้นี่เห็นบ่คือมันลงมาก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถที่จะตบตลบหลังเช่นเดียวกันอ่ะแล้วเทคนิคที่อ่าสลีมาว่าว่าเออเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อย่างนั้นนะมันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยมันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะพลาดคือกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะพลาดอ่ะแม่งมีน้อยอ่ะเข้าใจบ่วะเออนั่นแหละ ซึ่งว่าอ่าโอเค ถ้าสมมุติเรา buy ไปในออเดอร์นี้แล้วเราบ่ win อะเราบ่ win อะเราบ่ win อะอย่างน้อยอะ อย่างน้อยถ้าเราบ่ win อะเราก็มาตามอยู่นี่ได้เว้ยเนี่ยเรามาตามอยู่นี่ได้เรามาตามอยู่นี่ได้เพราะว่า คือกราฟอะมันเริ่มมีการแบบว่า เริ่มมีการที่จะปรับโครงสร้างของมันเป็นเทรนขาลงแล้ว ก็คือเห็นบ่ทุกคน นี่ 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 เห็นบ่คือในจุดนี้ จุดนี้เราสามารถที่จะเป็นแนวต้าน แนวต้านแล้วเรา sell ลงได้เลย อ่า เพราะว่าคือเนี่ยมันลงแท่งตัวนี้มาแท่งสีแดงตัวยาวนี้ แล้วแท่งต่อไปเกิดอ่าเกิดแท่งสีเขียวตัวนี้ ซึ่งมันขึ้นไปมันก็บ่ได้ไป break out หรือว่ามันบ่ได้ขึ้นไปอยู่เหนืออีหยังต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นแห่งซื้อหรือว่าแท่งสีเขียวหรือว่าแท่งแห่งซื้อที่ค่อนข้างที่จะสูสีกับแห่งขายเลย อ่ะเมื่อแห่งขายมันเริ่มทำงานหลายครั้งแล้ว หลายครั้ง แห่งซื้อบ่สามารถที่จะซื้อขึ้นไปแล้ว แล้วเกิดแท่งตัวนี้อ่ะเฮ้ยสลีคิดว่าอ่า sell ได้แล้วสลีคิดว่า sell ได้แล้วย้อนหยังก็นั่นแหละเบิ่งดิแท่งตัวนี้อ่ะแท่งสีแดงตัวน้อยเนี่ย มันเป็นเป็น pin bar ตัวน้อยเลยเว้ย เป็น pin bar ตัวน้อยแล้วเพราะว่าแห่งเอ่อราคา ราคาปิดของแท่งตัวนี้มันอยู่ใกล้กับราคาต่ำสุดเลย นั่นหมายความว่าแห่งเอ่อแห่งขายนั้นมีความแข็งแรงกว่าแห่งซื้อแม่นบ่เออถ้าเรารวมจังหวะที่มันแบบมารวมกันที่อยู่บ่อนอ่าแนวต้านตัวนี้มันเริ่มติดแนวต้านตัวนี้แล้วมารวมกันอยู่เนี่ยคิดว่าถ้าเราเบิ่งตามแท่งเทียนเรารวมกันหลายๆแท่งแบบเนี้ยคิดว่าตัวใดมีแห่งแห่งแห่งหลายกว่า ก็แน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีแห่งแห่งขายที่แห่งแห่งขายที่หลายกว่าอยู่แล้วแม่นบ่ทุกคนอ่ะแล้วเราเบิ่งแล้วว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบอ่าจะว่าจะได้ดีวะเนี่ยเป็นแนวต้านแบบเนี้ยซึ่งหลักกราฟอะมันมีการปรับโครงสร้างมาละขนาดน้อยนะต้องย้ำว่ามันปรับตัวเริ่มปรับตัวเป็นขนาดน้อยแล้วเอออันนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะต้องแบบพอมีฝีมือนิดนึงอ่ะเออต้องชำนาญนิดนึงนะจึงจะอันนั้น จึงได้อย่างประมาณนี้อ่าโอเคมันเมื่อมันมีการแบบสร้างแนวต้านน้อยๆอยู่นี่แล้วอ่ะถึงว่าอ่าแนวต้านน้อยๆนี่ก็ตามแต่ว่าทางถึงนี่ก็เป็นแนวต้านละเพราะมันเริ่มสร้างแนวต้านมันเริ่มบ่แม่นเริ่มสร้างดิคือมันไปต่ำแนวต้านแนวต้านเก่าอ่ะแล้วแม่งกำลังจะลงอ่ะเออเนี่ยแล้วอันนี้อ่ะ มันมันมันก็มีการแบบเนี่ยปรับโครงสร้างของมันลงเนี่ยเนี่ย high low อ่ะเออเนี่ยขึ้นไปอ่ะอันนี้ high เนี่ยเนี่ย low เนี่ยแท่งตัวนี้มันก็ low ละ get บ่อ่ามันเริ่มสร้าง high high ที่มันต่ำกว่า high เก่าอ่ะเออมันบ่ได้อยู่สูงกว่านั่นหมายความว่าเออเนี่ยเฮ้ยแห่งซื้อที่ซื้อขึ้นไปแม่งบ่มีแล้วนะเออแล้วจึงเฮ็ดให้กราฟอะมีการปรับตัวลงอหย่างประมาณนี้โอเคเฮาเฮาต้องเบิ่งประมาณนี้ทุกคนโอเคนะทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับอ่าคลิปที่เราจะเทรดในจังหวะที่มันกลับตัวเนาะทุกคน ซึ่งว่าอ่าทุกคนนี่สามารถที่จะนำไปประยุกต์กับเทคนิคของตัวเองได้เลย อันนี้คือเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สุด เพราะว่าอ่าเป็นเรื่องที่เบสิกแล้วมือใหม่นี่ควรรู้เลยเรื่องนี้ เรื่องแนวรับแนวต้านแล้วก็อ่าเทรดแบบกลับตัวอีหยังต่างๆ อันนี้คือมือใหม่ควรรู้เพราะว่าอ่าแนวรับแนวต้านมันจะเป็นโซนราคาที่อ่าออกออเดอร์ของเรานี่ได้ดีเลย ประมาณนี้ทุกคน โอเคสำหรับอ่าคลิปนี้ก็จะมีแต่เท่านี้แต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นอ่าจะมาสอนเกี่ยวกับแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญอ่าบวกกับอ่าอ่าแนวรับแนวต้านหรือบวกกับแนวอ่าแท่งเทียนที่มีแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญเราจะมาอ่าผนวกกันจะได้เราจะมาแบบ combo กันจะได้หั้นนะเออก็ฝากไว้คลิปหน้าทุกคนนะถ้าเออฝากติดตามไว้เลยทุกคนถ้าพองว่าสอนเขามีแต่ความรู้เน้นๆทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษากันหลายๆทุกคน อยากให้ทุกคนนี่อ่าเข้าตลาดเบิ่งตลอดเทรด demo เทรดบ่เป็นก็เทรด demo ไปเรื่อยๆเฮาศึกษาจับจังหวะตามที่เฮาถนัดตามท่าที่เฮาถนัดเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแต่มาเสนออีหยังประมาณนี้ซื่อๆสำหรับคลิปนี้สบายดีทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า